สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่ในเกม Samkok NewForce นะฮะแล้วเราจะมาอธิบายความสามารถของตัวละครใน ไอ ดี Arthur V God นะฮะซึ่งเป็นตัวละครหลักทั้งหมดนะฮะหกตัวนะครับที่เราเสริมทีมนะทำทีมเข้ามาต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นด่านต่างๆ แล้วก็ผู้เล่นนะครับ ก็สำหรับตัวแรกนะครับที่จะมาอธิบายความสามารถแล้วก็มารีวิวตัวละครนี้กันนั่นก็คือ เทพจูกัดเหลียงนะฮะซึ่งวันนี้นะครับมาให้เราได้เปิดกันนะครับ ซึ่งในส่วนของจูกัดเหลียงตัวนี้นะครับนี่นะตัวนี้จะเท่เลยนะครับเนี่ย คุณอาร์ตนะครับเขาเติมไปนะในการที่มาเปิดนี่นะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนาะนะฮะเพื่อที่จะได้ตัวละครนี้มานะครับ ก็เปิดไปทั้งหมดนะห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งด้วยกันนะก็ได้ยานมา หก นะครับ แน่นอนนะครับสำหรับตัวละครเทพนี่นะครับ ก็ควรที่จะนะแนะนำนะควรยานพวกนี้เนี่ยควรที่จะแค่ ห้า ก็พอเนาะนะครับนอกนั้นนี่ก็จะเป็น status พื้นฐานเนาะนะครับก็หกก็เกินแล้วเนาะนะฮะก็ประมาณห้าก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายความสามารถของในส่วนของตัวละครเทพจูกัดเหลียงสุดเทพแบบนี้นะเทพมากๆนะตัวนี้นะผมเคยบอกว่าตัวนี้มีความสามารถที่เพิ่ม buff เรานะแล้วก็อีกทั้งนี่นะครับยังสามารถที่จะชุบชีวิตเพื่อนด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของยานก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของยานในส่วนของเทพจูกัดเหลียงนี่นะครับ ก็คือถ้าหากว่าทำตัวละครหนึ่งดาวนะครับ ก็จะได้นี่ในส่วนตรงนี้ครับ หลังโจมตีทั่วไปตัวเองและเป้าหมายได้รับดาวเชื่อมโยงหนึ่งชั้นนะ ทุกครั้งที่ขุนพลอื่น ฝ่ายเราโจมตีทั่วไปมีโอกาสกระตุ้นเอฟเฟกต์โจมตีทั่วไปของเทพจูกัดเหลียงนะและฟื้นฟูโทสะหนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าสองดาวนะนะครับ หลังปล่อย skill นะ เสริมดาวเชื่อมโยงหนึ่งชั้นให้ฝ่ายเราด้วยเห็นไหมหลังปล่อย skill นะ ทั้งทีมและเพิ่มเลี่ยง damage ไล่ล่าให้ขุนพลฝ่ายเราเนี่ยเลี่ยง damage นะ ไม่ให้ฝ่ายเราโดนตีถูกไหมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูปล่อย skill ที่ไม่ใช้ skill ประเภทรักษานะครับ ตัวเองและขุนพลเป้าหมายตรงข้ามได้รับดาวเชื่อมโยงหนึ่งครั้งนะ คือแบบว่าถ้าปล่อย skill ไม่ใช่ skill ประเภทรักษานะ เราก็ได้ buff อีกนะครับ ในส่วนนี้นะ สามดาวนะครับอ่ายานสามดาวนะครับ ทุกครั้งดาวเชื่อมโยงตัวเองสามชั้นนะเหมือนเหมือนกับเชื่อมโยงตัวเองถึงสามชั้นนะหนึ่ง สอง สามนะ ก็ชำระล้างสถานะผิดปกติหนึ่งชั้นให้ฝ่ายเราต้องทีมนะนะครับสมมติว่าเราโดนใบนะครับ เราโดน stun หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่าโดนแช่แข็งเนี่ย ก็จะล้างสถานะของเราทั้งทีมเลยนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะนะครับ แล้วก็เสริมเทพพิทักษ์เนาะทุกครั้งที่จำนวนถึงห้าชั้นเนี่ยก็จะเสริมโล่ฝ่ายเราทั้งทีมนะทำให้ทีมเราถึกขึ้นนั่นเองนะเห็นไหมสารพัดประโยชน์ถูกไหมฮะถ้าหากว่าสี่ดาวนะครับ เชื่อมโยงดาวเชื่อมโยงทุกชั้นจะให้เอฟเฟกต์ดูดเลือดนะให้กับขุนพล เป้าหมายนะครับอ่ามีดูดเลือดเนี่ยทุกครั้งที่ขุนพลเป้าหมายโจมตี damage จริงใส่เป้าหมายที่โจมตีจะหักจำนวนเป้าหมาย Attack นะแล้วก็ดาวเชื่อมโยงเหมือนกับมีดาวเชื่อมโยงหนึ่งชั้นให้ด้วยนะเหมือนกับดูดเลือดมานะอ่าดีมากๆเลยนะครับเหมือนกับเหมือนกับว่าคือแบบตีปุ๊บอ่า heal นะตัวที่โดนเรา buff นะโดนในส่วนของจูกักเหลียน buff นะก็จะได้ดูดเลือดนี่ skill ดูดเลือดนะมัน buff ดูดเลือดนะพอตีไปนะศัตรูก็ได้ละได้ดูดเลือดมาให้เราด้วยนะครับยิ่งตีแรงเท่าไหร่นะดูดเลือดก็ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะสำหรับห้าดาวนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย turn ดาวเชื่อมโยงนะต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะนะครับก็คือเหมือนกับอ่า buff จนจบการต่อสู้นะเมื่อดาวเชื่อมโยงของตัวเองเพิ่มถึงเจ็ดชั้นนะจะล้างจำนวนชั้นทั้งหมดลงและลดเลือดของตัวเองพร้อมกับคืนชีพเห็นไหมคืนชีพขุนพลฝ่ายเราสูงสุดสามคนเห็นไหมครับนี่นะฮะ เนี่ยถึงว่าเจ็ดชั้นนะถึงเจ็ดชั้นเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะชุบชีวิตเพื่อนได้นะนะฮะสามคนเห็นไหมสูงสุดสามคนนะฮะเมื่อไม่สามารถคืนชีพได้จะหักจำนวนชั้นดาวเชื่อมโยงทั้งหมดของตัวเองเพื่อฟื้นฟูเลือดให้กับเราทั้งทีมนะครับถ้าหากว่าไม่มีตัวไหนตายเลยนะก็จะเป็นการฟื้นฟูนะเลือดให้เราทั้งทีมด้วยนะครับนี่หาก เอช พี ตัวเองน้อยเกินไปหลังจากคืนชีพแล้วจะเข้าสู่สถานะมังกรซุ่มนะผมไม่แน่ใจมังกรซุ่มมันคืออะไรนะนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นตัว support ใช่ไหมฮะก็โหนะ heal นะฮะ heal เราด้วยนะแล้วก็สามารถชุบชีวิตเราด้วยนะเห็นไหมครับดีขนาดไหนนะแล้วทำให้ buff นะในส่วนของ buff buff ดูดเลือดศัตรูด้วยนะอันนี้คือแบบดีมากๆเลยแล้วอีกทั้งนะยังมีในส่วนของล้างสถานะผิดปกติของเราทั้งหมดทั้งทีมนะไม่ใช่แค่ตัวใดคนหนึ่งนะถือว่าเป็นตัวละครที่โกงมากๆอีกด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะโจมตีทั่วไปนะฮะ รักษา unit ฝ่ายเราที่มี เอช พี ต่ำสุดหนึ่งคนนะโดยฟื้นฟู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะ Attack นี่มีผลในการ heal ด้วยนะครับยิ่ง Attack สูงนะก็ยิ่ง heal แรงนะครับตรงนี้นะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะก็แรงนะสำหรับจูกักเหลียนนะครับแล้วก็ฟื้นฟูนะอันที่สองนะครับก็เป็น skill เนาะนะฟื้นฟู เอช พี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของเทพจูกักเหลียนให้ฝ่ายเราทั้งทีมนะครับทั้งทีมก็จะโดนเหมือนกับเอ่อ heal เนาะนะฮะ heal หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับนี่ Attack ของในส่วนของจูกักเหลียนนะครับมีในทั้งหมดนี่คือหนึ่งล้านนะครับก็จะ heal ไปเลยนะนะฮะโอ้โหนะก็ถือว่าแรงนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับและเพิ่มนะครับ Attack ให้ไอ้ขุนพลฝ่ายเรานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่ง turn นะนี่ครับตีแรงนะให้เพื่อนให้ไหนเราตีแรงนะให้เรามีลิปโป้หรือว่าในส่วนของซูมาอี้นะในทีมของอาร์เธอร์วีกอนนะนะครับก็จะแรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์นะแน่นอนนะครับพรสวรรค์อันนี้สำคัญมากเหมือนกันนะครับนี่นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรครับในตัวพรสวรรค์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวที่เราลิงก์เนาะนะครับถ้าตัวลิงก์เนี่ยเปิดสิบหกดาวแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่าสถานะมาทั้งหมดนี้เลยนะครับแน่นอนครับหนึ่งถึงแปดเนี่ยก็ข้ามไปเลยนะแล้วก็เรามาที่เก้าดาวเนาะนะอันนี้นะฮะปล่อย skill นะครับมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูโทสะให้ตัวละครหนึ่งจุดนะครับนี่นะเพิ่มในส่วนเอ่อเพิ่มในส่วนโทสะให้หนึ่งจุดเลยนะครับแล้วก็สิบดาวหลังเอาลบ เอช พี นะ บวกนะฮะบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะก็คือเลือดจะได้เยอะจะได้ถึงนั่นเองนะ จุดเด่นนะสิบเอ็ดดาวนะครับหลังปล่อย skill นะครับขุนพลทั้งทีมเพิ่ม critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และต้าน critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่ง turn นะเอ่อไม่สามารถเพิ่ม stat ได้นะก็คือได้แค่นี้เนาะได้คือประมาณนี้นะครับแล้วก็สิบสองดาวนะครับเพิ่ม เอส พี อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาสิบสามดาวที่เป็นจุดเด่นนะหลังปล่อย skill นะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะปล่อย skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะฟื้นฟูเลือดและเอฟเฟกต์เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่ครับเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของจากของเดิมนะ เออนะเพิ่มเพิ่มแบบเพิ่มทางจริงเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำให้อะไรครับทำให้ฮิวแรงนะครับตรงนี้นะโอ้โหนะแล้วก็สิบสี่ดาวนะครับหลังออฟลบนี่ครับก็คือบวกอีกแล้วเนาะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะแล้วก็สิบห้าดาวก็รักษานะเนี่ยพลังรักษาเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะแรงนะถ้าคือทำให้เพื่อนแบบฟื้นฟูนะฟื้นฟู เอส พี ไปด้วยนะครับในส่วนตรงนี้และสุดท้ายนะครับสิบหกดาวนะหลังปล่อย skill อัตราโทสะเพิ่มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฟื้นฟูโทสะเพิ่มถึงสองจุดพร้อมกับชำระล้างสถานะผิดปกติของเป้าหมายหนึ่งชั้นนะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ buff เพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็สำหรับ skill นะในตัวเอ่อ โจมตีทั่วไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยเนาะนี่มันเหมือนกันเลยนะ skill เนาะ อ่านะครับก็คือจะมี เอ่อในส่วนของแสงเทพพิทักษ์นะครับแล้วก็แสงปีกแสงรุ่งโรจน์นะครับตรงนี้นะและในส่วนของอะไรครับเอ่อในส่วนของปลานะในส่วนของปลาศักยภาพดูก่อนเลยนะ ในส่วนของจูเทพจูกัดเหลียงเนี่ยใส่อะไรบ้างเนาะนะครับแน่นอนนะครับอันแรกเลยเราเลือกในส่วนของเมื่อเริ่มจบเริ่มต่อสู้เนี่ย Attack รวมคือเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ Attack นะแล้วก็นี่นอนนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของอะไรเมื่อได้เอฟเฟกต์คืนเลือดรักษาเอฟเฟกต์ส่วนที่เกินจะแปลงเป็นโล่นะจำนวนเท่ากันนะ limit คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ limit รวม เอส พี นะก็คือเกินปุ๊บก็สามารถที่จะเป็นโล่ให้เราด้วยได้ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วต่อมานะ ศักยภาพอันที่ในทำเอฟเฟกต์นะนะครับ skill เนาะทำเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนที่มีค่า เอช พี ต่ำสุดนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมของ limit รวมค่า เอช พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือ heal เนาะ heal นะครับ heal ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตรงนี้นะแล้วต่อมานะครับก็เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกนะจะให้โล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับของ limit รวมค่า เอช พี กับตัวเองนะเพื่อนที่มีเลือดที่ต่ำสุดนะเห็นไหมก็จะช่วยทั้งตัวเองนะและเพื่อนนะครับก็คือจะมีโล่เลือดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับก็จะทำให้ตัวทำให้ใกล้ตายนะสมมติว่าใกล้ตายเนี่ยก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่รอดได้หลายๆ turn นะครับในส่วนตรงนี้เราก็อาจจะได้รับ heal จากในส่วนของเทพจูกักเหลียงด้วยนะครับตรงนี้นะสุดท้ายนะ ทุกทุกทุกหนึ่ง turn ผ่านไปจะฟื้นฟู เอส พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอส พี ที่เสียไปของตัวเองให้กับเพื่อนและเพื่อนร่วมทีมอยู่อยู่ใกล้ที่สุดนะ พร้อมทั้งลด damage นะ ใน damage หมู่นะอ่า เอ โอ อี เนี่ยคือ damage หมู่นะที่รับลดลงไปนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ทีมเราเนี่ยโดนโจมตีลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ ส่วนปลานะครับปลาที่ใส่ในส่วนของจูกัดเหลียงนะครับนั่นก็คือในส่วนของแมงกะพรุนจันทร์นะอันนี้นะฮะ ก็จะลดในส่วนของ damage ให้ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เหมาะสำหรับในส่วนของการเอ่อเล่นในส่วนของ พี วี พี นะครับนี่นะแล้วก็ในส่วนของเอ่อด่านก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถช่วยได้นะ แล้วก็ปลาคาร์ฟนะลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ปูจักรพรรดิเนี่ยนะครับจะเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือน่าจะเพิ่มในส่วนของแล้ว อาจจะเพิ่มในส่วนของเลือดด้วยนะ ก็เลยใส่มาด้วยนะ แล้วก็ปลาหมึกยักษ์นะ การต่อสู้นะเสริมโล่นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอส พี นะทำให้ถึกขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ปลากระเบนนะเพิ่มโทสะนะทำให้ให้ถ้าไม่ตายได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเต่านะนะครับ ก็ turn แรกได้รับเทพพิทักษ์เนาะนะครับหนึ่งอันนะ หลังจากทุก turn มีโอกาสร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับหนึ่งอันนะ ทุกครั้งที่ถูกโจมตีมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้รับเพิ่มเติมหนึ่งอันนะ เทพพิทักษ์เนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติหนึ่งครั้งฟื้นฟูตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะและเรียก damage สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn นะ แล้วก็เรียก damage เนี่ยสูงสุดห้าครั้งนะหมายความว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จะเรียกสามารถเรียก damage ได้นะฮะแล้วก็ซาลาแมนเดอร์นะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะ เมื่อตายนะจะทำให้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนที่มีเลือดน้อยที่สุดได้รับเลือดอมตะโล่อมตะที่ไม่ตีทะลุหนึ่งชั้นนะทำให้ขุนพลที่มี attack สูงสุดได้รับโล่อมตะที่ตีไม่ทะลุหนึ่ง turn ต่อเนื่องเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าได้รับสองตัวถูกไหมครับนั่นก็คือเหมือนกับทำให้ตัวที่โจมตีมากที่สุดเนี่ยนะแล้วเลือดน้อยที่สุดเนี่ยนะครับโอ้โหนะทำให้ทำเป็นอมตะหนึ่ง turn นะก็คือเราตายแล้วนั้นเราก็จะไม่ไม่ลืมที่จะ buff เพื่อนๆด้วยนะครับในส่วนตรงตรงนี้นะสุดท้ายนะคือปูเสฉวนนะอันนี้นะครับก็เมื่อถูกสังหารไม่ตายเหมือนกับกันตายหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะสำหรับตัวปูเสฉวนนะอันนี้นะเป็นหลักๆของในส่วนของ พี วี พี นะตีกับผู้เล่นนะแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกนะสำหรับในส่วนของเอ่อปลาเนาะนะปลาที่เราจะเลือกในส่วนของสายด่านต่างๆเนี่ยเราก็มีอยู่นะนั่นก็คืออ่าในส่วนของนี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะมันกดได้ไหมเนี่ย อ๋อกดได้กดได้อะ อ่ะกดไม่ได้นะอ่ะปลากระเบนแดงอย่างนี้นะครับอัตรา critical และ damage critical เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับในส่วนของเอ่อ นี่ตรงนี้มานะ V เอ่อ V มันเหมือนกันหมดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูตัวอื่นก่อนมันมันเหมือนกันหรือเปล่านะ อ่าเหมือนกันหมดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี้ยก็คือข้ามไปแล้วกันเนาะนะครับ ก็ขอจูจากเหรียญก็มีประมาณนี้นะสำหรับปลานะก็คือสามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของ พี วี พี นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ในส่วนของ เอ่อด่านต่างๆด้วยนะครับก็คือใช้เนี่ยแหละเซตนี้แหละครับในการที่เราจะไปตะลุยด่านแล้วก็ไปตีศัตรูนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็โอเคนะสำหรับในส่วนของจูกัดเหลียงนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับการใส่การอะไรนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะสำหรับปลาเนาะว่าจะเอาแบบไหนนะแต่ว่าในส่วนของ ไอ ดี นี้นะก็เอ่อเลือกแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่ามีจะมีปลาอะไรที่เลือกใช้มากกว่าได้บางทีบางคนเนี่ยไม่มีปลา limited นะก็อาจจะเอาปลาอื่นมาเสริมตามความเหมาะสมได้นะครับนี่นะแต่ว่าสำหรับปลานะก็ผมก็คิดว่านะถ้าหากว่าจะใช้นะถ้าไม่มีพวกสีลุ้งแบบนี้นะก็นะครับก็จะมีในส่วนของอะไรครับก็จะมีในส่วนของแบบเน้นป้องกันดีกว่าเนาะเน้นป้องกันเพิ่มแท็กนะอย่างเช่นเอ่อเลื่อนเลื่อนไปนะอย่างเช่นปลาสีแดงเนาะเนี่ยปลาสีแดงอันนี้นี่เราก็เลือกในส่วนของ เอ่อ นี่โล่ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็ดีนะครับในส่วนของปลาฉลามวาฬนะครับถ้าไม่มีเนาะแล้วก็เรียก damage ก็ดีนะนะครับรักษาเพิ่มขึ้นนะในส่วนของปลาสีส้มนะครับค่า เอช พี เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนาะแล้วแต่นะทำให้ในส่วนของจูกังเหรียญเนี่ยครับก็คือ เออเขาเรียกนะถึกขึ้นเนาะทำให้ damage ของไปทำอะไรนะทำให้ยืนนานขึ้นนะเพื่อ buff แล้วก็เพื่อ heal เพื่อนๆในทีมได้ด้วยเห็นไหมครับก็รักษา unit เดียวอะไรพวกนี้ฟื้นฟูอะไรพวกนี้ทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่นะครับเมื่อโดน damage จะทำแปดสิบเอ่อไม่ได้ไม่เอานะแล้วก็ในส่วนของอะไรครับนี่นี่แล้วก่อนนะ defense ก็โอเคนะถ้าไม่มีจริงๆนะก็สามารถใช้เลี่ยง damage เพิ่ม เอส พี อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะเออนะประมาณนี้นะครับสำหรับจูกัดเหรียญนะคือให้ยืนนานๆแหละนะให้อยู่ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเนอะมาลองเล่นดูนะครับตีคนดูนะว่าจูกัดเหรียญนี่ครับมีความสามารถอะไรไงบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะไว้แค่จูกัดเหรียญตัวเดียวเนาะแล้วก็เอาตัวแบบ แบบเขาเล่นนะ เอาอันนี้แล้วกันเนาะกวนอูนะมาคู่กันก่อนนะอ่านะครับเรามาดูนะสำหรับจูกัดเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะถ้าหากว่าตีคนอื่นนะฮะอันนี้เรามาดูกันนะอ่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอตีคุณ อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือตีเล่นๆนะ อ่านะฮะ นี่ครับ อืมนะฮะ นี่นะครับเพิ่มฮิวเยอะมากเนาะดูดิ เพิ่ม attack เพิ่ม เพิ่มโทสะนะครับนี่นะ มีโล่ด้วยแม้โล่ป้องกันเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมโอ้โหนะ อ่านะครับ เดี๋ยวมาเจอคุณโรนินดีกว่า เรามาตีคุณโรนินโรนินดูนะครับอันนี้คือเป็นการรีวิวนะครับของ จูกัดเหรียญเนาะนะฮะ อืมนะครับ มีโล่เห็นไหมมีโล่นะครับ นี่ฮิวนะครับ โอ้โหเขาก็มีจูกัดเหรียญเนาะเนี่ย นี่ครับ นี่มีหมาคอยฮิวนะ เออแพ้อะไรนะ ไปเจอตัวโหดเกินนะฮะ นี่นะครับเพิ่มฮิวนะเพิ่มฮิวนะแล้วก็เพิ่ม นี่ เพิ่มโจมตีนะสองครั้งเลยนะ จะเห็นได้ว่านะครับ buff ในส่วนของเทพจูกัดเหลียงนะก็คือดีกว่าในส่วนของจูกัดเหลียงปกติแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับในส่วนของเทพจูกัดเหลียนนี่นะครับก็สามารถชุบชีวิตได้เนาะนะครับ แต่เราก็มีกวางนะครับในการชุบชีวิตเหมือนกันเนาะ นี่ฮะ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยไม่ตายที่โดนมือตลอดเลยนะ อืมโดนมือตลอดนะถึงแม้ว่าชนะนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องเจอต้องเลือกตัวที่แบบไม่โหดใช่ไหมแบบว่าปกตินะ นี่ฮิวนะครับ ฮิวด้วยฮิวแรงนะฮิวแรงนะครับ แล้วดูเกาะนะเกาะเลือดของในส่วนของเทพสุมาอี้นะครับไอ้ยเทพขงเบ้งนะหรือว่าจูกัดเหลียงนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการรีวิวเนาะนะครับให้กับในส่วนของเอ่อ จูกัดเหลียนเนี่ยเทพจูกัดเหลียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองแบบเล่นแบบ full team แล้วกันเนาะนะตีพวกด่านต่างๆนะ นะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันนะนี่อาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะว่าเออในส่วนของจูกัดเหลียงเนี่ยมันช่วยทีมยังไงบ้างนะเผื่ออันนี้เผื่อฟุกนะ <laughs> เผื่อฟุกชนะนะครับขอจัดทีมนิดนึงนะ อะลุยกันเลยนะ นี่ครับ มาที่ด่านเวจียี่สิบสี่เนาะนะฮะ เออฮิวไปฮิวขึ้นกันแนวโหนะฮะ โหลิปโป้นะโดนไปแล้วเนาะ โอ้โหคือไม่ทันไรคือตายหมดแล้วเห็นไหม แล้วตายไปหนึ่งตัวนะสุมาลีตายเรียบร้อยนะภายในหนึ่ง turn เท่านั้นเองนะ โอ้โห แล้วขงเบ้งตายไปแล้วเนาะด่านโหดเกินไปนะเดี๋ยวก่อนนะไปด่านอื่นก่อนน่ากลัวมากนะฮะ อืมตีไปเลยนะครับตอนนี้ โหลิปโป้โดนฟันตายเลยนะ อ่าฮิวแล้วครับ อือหือ อย่างแรงนะสุมาอี้นะครับ อือหือนะฮะ เอาเอามาตายอยู่เนาะนะครับตอนนี้นะ อือหือไปอย่างแรงนะฮะ เออกวางชุยๆว่าสองตัวเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมชุบชีวิตมาแล้วหนึ่งตัวนะก็คือลิปโป้เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ชุบมาก็ตายอีกทีนึงนะ นะครับ นี่ฮะมันดียังไงครับสำหรับหลี่หลิงชีนะก็คือทำให้ศัตรูมึนงงเห็นไหมครับ อ่าฮิวไปฮิวไปนะ หมาก็ฮิวฮิวดีมากเลยนะหมานะ เนี่ยความถึกของในส่วนของสุมาเอ้ยของลิเอ้ยของไอ้ยผมพูดผิดของจูกัดเหลียงเนาะนะฮะนี่ฮะ นี่ชูชีวิตมาสองตัวเห็นไหม ป่วนไหมผมว่าป่วนนะนะฮะตรงนี้นะชุบชีวิตมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ คือจริงแท้เหมือนกับเขาเล่นนะ สามารถชี้ชัดแพ้ชนะได้เลยนะ ตรงนี้นะ ถ้าหากว่าฝ่ายเราเนี่ยสามารถที่ฟื้นชีวิตมาได้เนาะนะครับ เนี่ยมึนงงไปเลยนะนี่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะหรือว่าเรามาเล่นให้ดูกันนะว่าความสามารถของจูกัดเหลียงนะเป็นเทพนะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ทั้งฮิลนะแล้วเพิ่มในส่วน critical เพิ่มโจมตีนะครับให้กับทีมเราแล้วก็สามารถชุบชีวิตได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถ combo กับในส่วนของกวางได้นั่นเองนะครับโอเคครับตัวแรกนะครับจูกัดเหลียงผ่านไปแล้วนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของลิปโป้กันนะฮะก็สำหรับจูกัดเหลียงนะครับ ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ